สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนเพจทุกท่านนะครับ ผมกิตติฟอร์ดป้ายแดงแต่งจัดเต็มเพจที่การันตีว่าโปรโมชั่นดีที่สุดณขณะนี้นะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ที่ฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์ครับ พาแฟนเพจทุกท่านครับมาชมรถที่แต่งรอส่งมอบครับ บอกได้คำเดียวว่าหล่อมากจะเป็นรุ่นไหนแล้วเราไปชมกันเลยนะครับ คันนี้นะครับจะเป็น DBL XLT สีขาวสุดเท่นะครับผมเกียร์ออโต้ครับราคาค่าตัวครับ เก้าแสนสองพัน บาทครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ครับ สองจุดสอง ลิตรให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า แรงบิด สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตร บอกได้คำเดียวว่าแรงและก็ประหยัดมากๆครับ เดี๋ยวเราไปดูชุดแต่งคันนี้ทีละรายการนะครับ ว่าจะมีชุดแต่งอะไรมาฝากแฟนเพจทุกท่านกันบ้างครับ ไปชมพร้อมๆกันนะครับ เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับผมกันชนด้านหน้าครับก็อัปเกรดมาใหม่ครับกันชนแบบนี้เขาเรียกว่าสไตล์ของ HAMER ครับจะมีโลโก้ HAMER สีแดงดูเด่นเป็นสง่าแบบนี้เลยนะครับผมมาพร้อมกับไฟ double light ครับเป็นไฟหรี่และไฟเลี้ยวในตัวพร้อมกับไฟตัดหมอกนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีห่วงโอเมก้าครับสีแดงสองห่วงครับใช้สำหรับลากจูงมองแล้วเด่นมากๆนะครับผม กระจังหน้าครับก็อัปเกรดมาใหม่ครับจะเป็นทรงของ Raptor ครับตัวหนังสือ Ford ครับ FORD ครับทำเป็นสีดำตัดขอบเฉดสีด้วยสีแดงครับดูแล้วเท่มากๆนะครับผมบนตัวหนังสือ Ford ครับก็จะมีไฟ built-in สามจุดสีขาวแบบนี้เลยนะครับผมเพิ่มความเด่นให้กับรถคันนี้นั่นเองครับบนฝากระโปรงครับคุณลูกค้าก็จะพบกับสครูปนะครับทรงนี้เขาเรียกว่าทรงฟิตนะครับผมใหญ่มากๆแทบจะเต็มฝากระโปรงเลยก็ว่าได้ครับทำเป็นสี two-tone สีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันครับสีดำด้านตัดกับสีดำ กับตัดกับสีขาวครับมาพร้อมกับโลโก้ม้ามัดแตงสีขาวเด่นๆแบบนี้เลยนั่นเองนะครับผมไฟหน้าครับก็อัปเกรดเป็นสไตล์ของมัดแตงครับภายในโคมไฟครับประกอบด้วยไฟ daytime วิ่งไฟเลี้ยวสาม step ไฟวงแหวนแล้วก็ไฟ blue eye นั่นเองนะครับผมคุณลูกค้าก็สามารถเลือกได้เป็น Green Eye Blue Eye หรือ Devil Eye ก็ได้ก็เลือกได้ตามใจชอบนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูชุดแต่งด้านข้างของคันนี้กันนะครับว่าจะมีชุดแต่งอะไรมาฝากแฟนเพจทุกท่านกันบ้างครับมาชมพร้อมๆกันนะครับผม ด้านข้างรถครับคุณลูกค้าก็จะพบกับคิ้วล้อครับไซส์หกนิ้วแบบมีหมุดแบบนี้เลยนะครับผม เห็นแบบนี้นะครับผมก็จะมาพร้อมกับล้อแม็กครับลายยอดฮิตนะครับจะเป็นลายดอกไม้ครับทำเป็นสีดำตัดขอบเฉดสีด้วยสีแดงครับดูแล้วเด่นมากๆครับมาพร้อมกับยางครับยาง all terrain แบรนด์ของมอนเตอร์ครับ สามารถวิ่งได้ทุกสภาพถนนครับไม่ว่าจะเป็นทางเรียบทางขรุขระอย่างนี้ครับก็วิ่งได้สบายๆครับซีรีส์เบอร์ยางครับ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นั่นเองนะครับผมแล้วก็ตรงครอบแก้มด้านข้างครับก็จะมีคำว่า สองจุดสอง Six Auto เนื่องจากคำนี้เป็นเกียร์ออโต้นั่นเองครับ กระจกมองข้างครับก็จะเป็นสีดำครับติดตั้งจากโรงงานครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างให้คุณลูกค้านั่นเองครับบันไดข้างครับก็จะเป็นเดิมๆครับให้ความรู้สึกที่แข็งแกร่งมากๆครับทำให้คุณลูกค้าก้าวขึ้นไปในตัวรถได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมกันศาสตร์ครับสี่ชิ้นติดตั้งเรียบร้อยราวหลังคาก็ติดตั้งเรียบร้อยคุณลูกค้าก็เลือกเป็นสีดำนั่นเองนะครับผมแล้วก็สติกเกอร์ครับก็จะเป็นอีกหนึ่งลายสากลซึ่งได้รับความนิยมมากๆครับจะมีคำว่า RANGER ครับสีขาวแล้วก็ WILDTRAK สีแดงนะครับผมสติกเกอร์ก็จะเป็นสีดำครับติดเข้าไปกับรถสีขาวดู match แล้วก็ลงตัวมากๆครับสติกเกอร์ก็มีให้คุณลูกค้าเลือกกว่า สี่สิบ ลายครับคุณลูกค้าก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบนั่นเองนะครับผมตรงกระบะครับคุณลูกค้าก็ก็จะพบกับ roll bar นะครับผมงานก็จะเป็นของ ที ที วาย OFFROAD แบบนี้เลยนะครับผมจะเป็นเหล็กทั้งชิ้นเลยให้ความรู้สึกที่แข็งแกร่งมากๆเลยนะผมมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูชุดแต่งด้านหลังกันนะครับว่าจะมีอะไรมาฝากแฟนเพจกันบ้างนะครับผม กันชนท้ายครับก็อัปเกรดมาใหม่ครับจะเป็นงานของ Outlander ครับจะเป็นแบบ two step ครับทำให้คุณลูกค้าก้าวขึ้นไปในกระบะได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นครับมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะครับผมสองจุดแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีไฟส่องป้ายทะเบียนให้กับคุณลูกค้าด้วยนั่นเองนะครับผมเซ็นเซอร์ถอยครับสี่จุดยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็จะมีบอลนะครับใช้สำหรับลากจูงนะครับผมได้แบบสบายๆเลยนะครับผม แล้วก็ไฟท้ายครับก็อัปเกรดมาใหม่ครับจะเป็นสไตล์ของปีกผีเสื้อหรือทรงปีกผีเสื้อทอรัส วี ห้า นั่นเองนะครับผมเปิดแล้วสวยงามมากๆครับทำให้คุณลูกค้าปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนในยามค่ำคืนนั่นเองเราทราบของแต่งรอบคันนะครับเดี๋ยวเราไปดูออปชั่นภายในตัวรถคันนี้นะครับว่าจะมีออปชั่นอะไรมาฝากแฟนเพจทุกท่านกันบ้างนะครับมาชมพร้อมๆกันนะครับผม ภายในรถคันนี้ครับก็จะให้เฉดสีที่เป็นสีดำครับง่ายต่อการทำความสะอาดมากๆนะครับผมการเดินด้านก็จะเป็นสีเทานะครับผมแล้วก็พวงมาลัยครับก็จะเป็น power ไฟฟ้าครับเบาและ control ได้ง่ายมากๆครับมาพร้อมกับปุ่ม multi function ครับคุณลูกค้าสามารถรับโทรศัพท์ปรับเครื่องเสียงได้ที่พวงมาลัยแล้วก็จะมีฟังก์ชันล็อกความเร็วหรือลดความ หรือ cruise control ครับเพื่อลดอาการเมื่อยล้าเวลาคุณลูกค้าขับรถไประยะทางไกลๆนั่นเองนะครับผมหน้าจอแสดงผลด้านหน้าครับประกอบด้วยเรือนไมล์วัดรอบแล้วก็หน้าจอแสดงผลตรงกลางครับลูกค้าสามารถตั้งค่าต่างๆเกี่ยวกับตัวรถได้ที่หน้าจอตรงนี้นั่นเองนะครับผมกระจกจะมองข้างจะเป็นปรับและพับด้วยไฟฟ้าครับระบบไฟหน้าครับก็จะเป็นสองโหมดครับเป็นธรรมดาหรือออโต้ก็ได้คุณลูกค้าก็สามารถเลือกใช้งานได้ครับหน้าจอเครื่องเล่นนะครับผมก็จะเป็น Sync สามไซส์แปดนิ้วครับเป็นเมนูภาษาไทยครับติดตั้งจากโรงงานให้กับคุณลูกค้าง่ายต่อการใช้งานมากๆครับคุณลูกค้าสามารถเชื่อมต่อบลูทูธครับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้นั่นเองครับเกียร์คันนี้ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติหก สปีด เจ็ด กับเกียร์ถอยนั่นเองนะครับผมเราทราบของแต่งเราทราบออปชั่นเดี๋ยวเราไปดูโปรโมชั่นกันนะครับว่า DBL XLT สีขาวสุดเท่คันนี้นะครับเกียร์ออโต้จะมีโปรโมชั่นโปรโมชั่นอะไรมาฝากแฟนเพจทุกท่านกันบ้างครับไปชมพร้อมๆกันนะครับผม DBL XLT นะครับก็จะมีให้คุณลูกค้าเลือกทั้งหมดหกสีดังนี้เลยสีขาวสีดำสีเงินสีแดงสีน้ำเงินและสีเทาทุกสีราคาเท่ากันไม่มีบวกเพิ่มครับนะพร้อมกับโปรโมชั่นที่สุดพิเศษมากๆครับเงินเป็นแสนสองแสนไม่ต้องใช้ครับโปรเรานะครับดาวเริ่มต้นเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ ฟังไม่ผิดนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนก็สบายมากๆครับ เพียง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย เท่านั้นเองนะครับผม หรือคุณลูกค้าอยากให้แต่งเหมือนคันที่รีวิวไปก็ได้นะครับ ติดต่อเข้ามาหากิตติได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า หก สาม สี่ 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 ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า หก สาม สี่ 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 หรือจะ inbox มาที่เพจกิตติฟอร์ดป้ายแดงแต่งจัดเต็มก็ได้นะครับ ยินดีต้อนรับคุณลูกค้าทุกๆท่านครับ ขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านเข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กิตติด้วยนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ ขอบคุณมากครับผม
Everybody.